สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map wacky wizard นะครับ โอ้โหสองอัปเดตแล้วครับที่ผมไม่ได้รีวิวแต่ อัพอัพ อัปเดตที่ที่หนึ่งเนี่ยเออผมไม่รู้ว่าจะ cast ดีไหมนะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ส่วนผสมใหม่อะเนาะ ก็คือเขา remap ใหม่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ดูกว้างขึ้นเยอะและจุดที่เปลี่ยนไปที่สุดก็คือ น้ำตกนะครับผม โอ้ Jurassic Park <laughs> นี่ครับ ตรงนี้เปลี่ยน โอ้ย ผมใช้น้ำยาเอ่อน้ำยาอะไรอะน้ำยาใยเหยอ น้ำยา speed สิครับ อืม โอเค ไปเลย ไป ไปสำรวจ map ใหม่กันเถอะนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่มีกงมีเกาะแล้วก็นี่ครับน้ำพุเปลี่ยนไป และเหมือนผมรู้สึกว่า ปลามันหายากขึ้นนะ เออจริงปลาหายากขึ้น เมื่อก่อนปลาหาอย่างง่ายง่าย ง่ายเหรอ เออก็ง่ายแหละ ขึ้นด้านบนแป๊บ อ่า อัปเดตที่ที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ต่อไป อัปเดตอัมบา เอ่อ อัปเดตอะไรอะ ไม่ใช่อัมบาลินคอนนี่ ชื่อมันคอนคอนเหมือนกัน <laughs> เอ่อ ลินคอน เรียกลินคอนเฉยๆแล้วกัน เพราะว่าผมจำชื่อเต็มไม่ได้ เมื่อกี้เผลอเรียกอัมบาฮาลินคอนแล้ว เออ เราต้องมาหา สายลุงนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ตั้งค่าเกมแป๊บหนึ่ง <laughs> เออ เปิดเสียงก็น้อยน้อย เออ full screen on graphic mode เออ อืม โอเค ไปกัน ผมไม่รู้ว่า ค่าตรงไหน อ่ะนั่นไง ลินคอน อืม เล และไปคอน What how did did you find me โอ้ไม่เราได้เราได้ติดคำสาปแล้ว เล็บเล็บตะคอนอยู่ไหนเนี่ย เออเล็บตะกอน ที่ที่สองน่าจะอยู่ด้านบนนั่นไงนั่นไง หนีฉันไม่พ้นหรอกเล็บตะกอน ขออภัยนะครับผมอ่านไม่เคยออก ต่อไป เล็บตะคอนฉันมาแล้ว โอ้ไม่ฉันถูกสาปให้กลายเป็นกบ ที่ไหนต่อเนี่ย อืม อ่ากัดลิ้นตัวเอง อ่านั่นไง กบว่ายน้ำไปแล้วใช้วิชากบ เออลอยตัวขึ้นสิ ลอย มาละอึบอึบ ฉันมาแล้วเล็บตะคอน ออกไปให้พ้น ไม่ฉันไม่ออกไปแน่นอน เออเรายอมเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราต้องหยิบระเบิดไปนะครับ โอเคไปกันไปตรงน้ำตก โอ้โหและแมปมันก็โหลดช้าเหลือเกิน ลุย พลังกบกระโดด <laughs> กบกระโดด กระโดด มาแล้วเล็บตะคอน Let me alone go away ไม่ ฉันจะระเบิดบ้านไหน อ่า เย่บลิวมีอัพ <laughs> ฮ่าฮ่าเล็บตะคอนนี่เน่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 เอาตายไปแล้ว <laughs> อ่า เราได้หม้อแล้วนะครับท่านผู้ชม เออดูหน่อยดูซิว่ามัน unlock unlock ยัง อืม หม้อเล็บตะคอนเล็บตะคอน เล็บตะคอนอยู่ไหนเนี่ย อืม หาเล็บตะคอนไม่เจอครับท่านผู้ชม โอ้มา อืม อืมสงสัยมันคงจะอยู่ตรง อ่านี่ไงอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชมเออกลับเป็นเหมือนเดิมแป๊บ กินไปเลยเราจะกลายเป็นเล็บตะคอนเอาเผลอทิ้ง เย้จะคือเล็บตะคอน อาโย อาโยฉันเองเย็บตะกอนนะ เย็บตะกอน อ่ะผสมกับซัฟฟิงเลย ไม่ได้ นางฟ้าล่ะ ได้ไอริสแฟรี่อะไรคือไอริสแฟรี่โอ้โหน้ำยาเปล่งแสงเจียว ไอริสแฟรี่ผสมกับเล็บตะคอนนะคะท่านผู้ชมโอ้โหผมนี่ก็ลืมกลับเป็น skin เดิมเลย ไปเลย เดี๋ยวเอาใหม่นะคะท่านผู้ชมผมลืมรีตัว อ้าวเกมบั๊ก อืม โอเค ไอริสแฟรี่เอาใหม่นะครับ ก็ตัวเดิมนี่นะ ตัวใส่คงไม่ ได้ผิดพลาดแหละเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไอริสแฮทหมวกของไอริส อืม เล็บตะกอน คีออกมาเป็นทองใช่ไหม มาร์ชเมลโล่พูฟฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา รู้สึกเหนื่อยใจครับท่านผู้ชม อ่า reset ใหม่ อ่าดิใจแอนเอียผสมกับ นี่ไม่ได้ผล ผสมกับเกือกม้าล่ะ เอออันนี้จริงมันคือเกือกยีราฟนะ <coughs> อันนี้คือไอริสซอส โอ้ยเผลอกดผิด เชี่ย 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 อันนี้ไม่ใช่เสียงเกมค่ะเสียงผม ทำเสียง <laughs> รู้สึกเหมือนว่ามันมีอะไรเยอะ permission คืออะไร คืออะไรครับท่านผู้ชมอะไรคือ permission นะ เดี๋ยวเล่นเกมจบสงสัยต้องไปแปล translate สักหน่อยละ อืม บอกกิ้งกาเข้าไปเลย จะได้กลายเป็น Iris Vision ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว การ การมองเห็นของคนไอริสมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอ อืมมันงงงยังไงก็ไม่รู้ โอ้ไอริสผสมกับโจรสลัด จะได้กลายเป็นราชาโจรสลัดเออไม่ใช่ อืมผสมกับถั่วก็ไม่ได้อะไร ผสมกับระเบิดที่เอาไว้ก่อจลาจลก่อการจลาจลบ้านของเดสคอนละ ลัคกี้บอม นี่ มันทำให้ตายไหม มัน lucky ยังไงอะตายเนี่ย การตายเนี่ยมันเรียกว่า lucky เงี้ยเลย โอ้ยพระเจ้า สมองผมจะระเบิดแล้วพระเจ้าเอ้ยอ๋อ งาม งาม ผสมกับปลาจะได้เป็น ลัคกี้เคลเรลม็อบ หืม น่าจะเป็นตัวอะไรสิ <sighs> ท่านผู้ชมผมล้อเล่นผมไม่ได้จะออกจริงๆหรอกครับ <laughs> อะไรอ่ะไม่เอา เล็บตะคอนบวกพริก มือเล็บตะคอน เรนโบว์กัน ไหนกระสุน โอ้ยเหนื่อยใจ อืม เอ้ยบวกปลาไปแล้วนี่เออผสมกับนกนึ่ง กลายเป็น ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวฟลายบัคนั่นเหรอสงสัยผมคงใส่ผิดนะครับ อ่าผสมแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับท่านผู้ชม โคเซง <laughs> เสียงจดๆเลย อะไรเนี่ย ST PATRICK วิ ฉันคือผึ้งฉันคือผึ้งที่ดวงดีที่สุดในจักรวาล <laughs> มีใคร <coughs> มีใครมาวางยาไว้เนี่ย อะไร โอ้พระเจ้า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมกำลังตายช้าๆอืมผมว่าถ้าผสมกับนี้มันน่าจะกลายเป็นความโชคร้ายมั้ง ฮาร์ป ไอที่มันเอาไว้ ดีดอะนะ เพื่อ เพื่ออะไร จะเอามาเพื่อ เออใช่ลืมผสมกับนวมเลย อ่าลัคกี้โกรฟ นวมดิไม่ได้ผสมกับอะไรมานานละ กราฟกระจอก กระจอก อันนี้ผมไม่ได้ด่าเพื่อวัฒนะครับแต่ผมอยากให้ปรับปรุงหน่อยพวกถุงมืออะไรพวกนี้มันดูไม่มีลวดลายเลยเลย ไม่ใช่ดูไม่มีสิไม่มีอะไรด้วยซ้ำแค่สีเปลี่ยนไป เอ๊ะผสมกับดิสโก้ไปแล้วนี่เอ๊ะหรือว่ายัง อ๋อผสมแล้ว ไอริสสเต็ปแดน อืม น่าสนใจแฮะ อารมณ์สุนทรี คือความสุขครับ พอ อ้าวแล้วไม่หยุดเต้นด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร อ้าวเผลอรีตัว โอ้เซ็ง ได้กลายเอ้ยฟล็อกเลปตะคอน เฮ้ยเลปตะคอนตัวใหญ่อะท่านผู้ชมเลปตะคอนออกมาจากท้อง ท้องกบนะคะเฮ้ยน่ากลัวล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ผสมกันแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับ ว่า ดีนะ ดีอยู่ดีอยู่ อืมเจ๋ง อืม ไม่ได้อะไรอีกแล้ว เอเลี่ยนล่ะจะกลายเป็นเอฟตเล็บตะคอนและเอเลี่ยนหรือไงอ่ะไม่เป็นแต่ขอลองกินดูหน่อย เออเล็บตะคอนตัวใหญ่อีกแล้ว เอ๊ะ เหมือนฮะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับเล็บตะคอน ตัวใหญ่ก็ผิดปกติด้วย เอ๊ะผมผมจะลองผสมน้ำยาอะไรแปลกดูหน่อยสิ เล็บตะกอน แต่นี่ครับผมคือเล็บตะคอนครับ เล็บตะคอน มากินเป็นทีละขั้นขั้นดีกว่า กลายเป็นกบตัวจิ๋วนะครับท่านผู้ชมต่อไปก็บวกกับซอมบี้ ซอมบี้อาซิโยเฮ กลายเป็นซอมบี้ปกตินะครับผมนึกว่าจะกลายเป็นซอมบี้เล็บตะคอนซะอีก เออ น่าจะได้นะซอมบี้เล็บตะคอน เออ ขอลองเอาใหม่ซิ เมื่อกี้เดี๋ยวดิ แล้วก็บวกกับนี่ไป นี่คือซอมบี้เล็บตะคอน เออมันมันดูเหมือนสตีฟยังไงก็ไม่รู้อะ เล็บตะคอน อืมนึกอะไรออกละ อืมใส่สมองสองอันเพื่ออะไรเพื่อ เดี๋ยวโชว์ความโชคดีของเล็บตะคอนเลย ดูดูซอมบี้เล็บตะคอนสิ อันนี้ฉันคือซอมบี้แรปเตอร์คอน ตายจ้ะ ตาย ผมต้องหนีด่วนนะครับ ตอนนี้จะตายแล้ว ใช้วิชาดินจาเล็บตะคอนหายตัว หายตัว เออเล็บตะคอนตาย สำหรับวันนี้ก็ลาตัวไปก่อนนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย